ผู้หญิงเนี่ยตั้งแต่อายุประมาณสัก 40 ปีขึ้นไปฮอร์โมนจะเริ่มทำงานผิดปกติ ถ้าเมื่อไหร่ฮอร์โมนมันลดต่ำลงอย่างรวดเร็ว เราก็จะเกิดความเสื่อมความเสี่ยงในการเกิดโรคต่อหัวใจมะเร็งปากมดลูกมะเร็งลำไส้หลอดเลือดหรือแม้กระทั่งสมอง ปัจจุบันนะครับคนยุคใหม่เนี่ยเริ่มหันมาใส่ใจตัวเองกันค่อนข้างเยอะแล้วนะครับแต่ในเรื่องของความเชื่อที่ผิดๆในเรื่องของการดูแลสุขภาพหรือการตรวจสุขภาพคนคนหนึ่งนะครับเขาต้องมีความรู้ในระดับหนึ่งแล้วแต่บางครั้งความรู้เนี่ยมันอาจจะไม่เพียงพอหรือเข้าใจไม่ตรงจุดหมออาจจะเรียกว่าความไม่รู้ดีกว่า การตรวจสุขภาพจริงๆแล้วเนี่ยเหมาะกับทุกคนไม่ใช่เหมาะกับคนใดคนหนึ่งหมอยกตัวอย่างการตรวจสุขภาพง่ายๆแล้วกันนะครับเหมือนกับรถยนต์นะครับรถยนต์เนี่ยเวลาเราขับรถไปครบ 10,000 กิโลเราก็ไปเช็คศูนย์เช็คระยะในการซ่อมรถดูแลรถแต่ร่างกายเราเหมือนกันร่างกายเรามีใครถึง10,000 กิโลแล้วไปเช็คไหมบางทีเราไม่รู้แล้วเราก็ไม่ได้ไปเช็คคิดว่าร่างกายมันใช้ได้อยู่เราเนี่ยใช้ร่างกายวันหนึ่งเนี่ย24 ชั่วโมงต่อเนื่องมาตั้งกี่ปีแล้วเพราะฉะนั้นมันเป็นสิ่งที่สำคัญเหมือนกันว่าเราจะอาจจะจำเป็นที่จะต้องไปตรวจดูข้างในของเราว่ามีความผิดปกติอะไรไหม การตรวจนะครับก็ควรจะตรวจตามช่วงอายุตามความเสี่ยงในการเกิดโรคต่างๆอายุน้อยกว่า 30 ปีลงไปจะเป็นการตรวจสุขภาพพื้นฐานทั่วๆไปพออายุมากกว่า 30 ปีขึ้นไปเริ่มมีความเสี่ยงเพิ่มขึ้นมาและจำเป็นที่จะต้องมีการคัดกรองเช่นคัดกรองมะเร็งเต้านมบ้างนะครับตรวจเรื่องของมะเร็งต่อมลูกหมากบ้างพออายุ 40 ปีขึ้นไประดับฮอร์โมนเริ่มเปลี่ยนแปลงไปอาจจะจำเป็นที่จะต้องตรวจให้มันลึกขึ้นไปนะครับเรื่องของกระดูกผุกระดูกพรุนมะเร็งปากมดลูกมะเร็งลำไส้หลอดเลือดหรือแม้กระทั่งสมองการไหลเวียนก็อาจจะมีความจำเป็นที่จะต้องตรวจเพิ่มเติมตามช่วงอายุฮอร์โมนแบ่งออกเป็นทั้งฮอร์โมนเพศหญิงฮอร์โมนเพศชายแล้วก็ฮอร์โมนพื้นฐานต่างๆของร่างกายผู้หญิงเนี่ยตั้งแต่อายุประมาณสัก 40 ปีขึ้นไปฮอร์โมนจะเริ่มทำงานผิดปกติถ้าเมื่อไหร่ฮอร์โมนมันลดต่ำลงอย่างรวดเร็วเราก็จะเกิดความเสื่อมความเสี่ยงในการเกิดโรคต่างๆมาผู้ชายก็เช่นเดียวกันถ้าเมื่อไหร่ฮอร์โมนเพศชายต่ำเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกการตัดสินใจสมรรถภาพทางเพศต่างๆก็ลดลงปล่อยทิ้งไว้นานๆก็มีความเสี่ยงต่อเรื่องของสมองต่อหัวใจได้เช่นเดียวกันเวลาตรวจอาจจะต้องตรวจให้ครบนะครับไม่ว่าจะเป็นฮอร์โมนเพศหญิงฮอร์โมนเพศชายไทรอยด์ฮอร์โมนวิตามินดี DHEA ต่างๆพวกนี้นะครับมันก็เป็นตัวสำคัญที่มันอยู่ในการทำงานของร่างกายนะครับ